สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้นะคะ พี่ก็ได้แบบคิดขึ้นมาเนาะว่าแบบมีนักเรียนหลายคนมากเลยที่อยากจะไปเรียนสาขาบริหารธุรกิจ แต่ว่าในสาขาในสายบริหารธุรกิจอะค่ะมันจะมีหลายคณะมาก หลายสาขามากพี่วันนี้นะคะ พี่ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วเราเรียนอะไรบ้าง แล้วเราจบไปทำอะไรได้บ้างนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ มาอย่างแรกเลย สาขา International Economics and Trade สาขาการค้าระหว่างประเทศนะคะ ชื่อเนี่ยก็คือเรียนเรื่องเศรษฐศาสตร์ เรียนเรื่องการค้าระหว่างประเทศ แต่ว่ามันจะเรียนแบบคณิตศาสตร์ค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่อยากเรียนคณิตเนี่ยก็ไม่แนะนำเรียนนะคะ เพราะว่ามันมีคำว่าเศรษฐศาสตร์อยู่ข้างใน ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ก็จะเรียนพวกแบบคณิตเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบกฎหมายระหว่างประเทศ วิธีการทำงานระหว่างประเทศทำยังไงนะคะ ถ้านักเรียนที่อยากจะทำงานด้านระหว่างประเทศค่ะ แต่ไม่อยากที่จะเรียนเศรษฐศาสตร์ไม่อยากจะทำคณิตศาสตร์เยอะ ก็แนะนำหามหาลัยที่เขาสอนเรื่อง international business แล้วก็ international trade มันก็จะมีคณิตน้อยลงมาหน่อยค่ะ ส่วน international business กับ international trade มันแตกต่างกันยังไงนะคะ international business ก็คือการทำบริธุรกิจในต่างประเทศ แต่ว่า international trade ก็คือการค้าระหว่างประเทศ international trade เนี่ยก็จะเน้นไปด้านการค้าเป็นหลักนะคะ พวก logistics พวกกฎหมายการค้านะคะ แต่ส่วน international business ก็คือวิธีการทำตลาดต่างประเทศทำยังไงนะคะ การบริหารคนระหว่างประเทศทำยังไงนะคะ อีกสาขาหนึ่งสำหรับนักเรียนที่แบบอยากเรียนสายบริหารแต่ไม่ชอบคณิตศาสตร์นะคะ ก็อาจจะแนะนำพวก International Tourism and Hotel Management นะคะ พวกแบบการบริหารการท่องเที่ยว การบริหารการโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอคณิตน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะเรียนด้านการบริหารการท่องเที่ยวว่าแบบสมมติว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้เนี่ยเราจะบริหารยังไงให้มีคนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริหารโรงแรมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเรียนเรื่องการบริหารพวกนี้ค่ะ อันต่อมานะคะก็คือ business analytics นะคะ business analytics เนี่ยก็จะเป็นสาขาที่มหาลัยจีนเปิดค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็พี่คิดว่าน่าจะเป็นค่อนข้างใหม่ด้วยแหละสำหรับประเทศเอเชียเนาะ ซึ่งเขาจะเรียนเกี่ยวกับด้านการดู Data ด้านดูข้อมูล แล้วเอามาวิเคราะห์ข้อมูลดูว่าเราจะสามารถแบบมีข้อมูลเยอะมากเลยตอนนี้เราควรที่จะดูยังไง แล้วเราจะควรที่จะได้ความหมายอะไร แล้วก็ควรที่จะใช้ข้อมูลนะคะมาทำตัดสินใจด้านการทำธุรกิจยังไงค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะนักเรียนก็ต้องชอบคณิตศาสตร์นะคะ เพราะเราต้องใช้คณิตศาสตร์แน่นอนนะคะ พี่จะทำซีรีส์นี้ไม่ได้นะคะ ถ้าพี่ไม่ทำ Business Administration หรือ BBA เนาะ ซึ่ง BBA เนี่ยก็จะเรียนแบบกว้างๆไปเลยนะคะ ก็คือจะเรียนแบบ Marketing Accounting นะคะ Economics ก็คือจะเรียนกว้างๆเลย บริหารกว้างๆเลย ก็คือจะไม่เน้นไปอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะคะ น้องนี่ก็จะรู้กว้างแต่ไม่รู้ลึกค่ะ โอเค ถ้าสมมตินักเรียนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามคอมเมนต์มาได้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้นักเรียนตัดสินใจว่าจะเรียนสายไหนสาขาไหนนะคะ